ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่เจ็ดสิบแปดอย่ามากวนใจข้าตอนที่สอง อูเหยาก็รู้สึกประหลาดใจกับการกระทำอันปุบปับของนางแววตาเยือกเย็นของเขาก็จางหายไปเขาดูไม่เป็นเดือดเป็นร้อนกับเข็มเหล่านั้นเลยขณะที่พยายามกลั้นหัวเราะ สาวน้อยคนนี้น่าสนใจยิ่งนักดูท่าทางของนางตอนการเคี่ยวเล็บของตนเองสิน่ารักชะมัดเลย อูเสวียก็ทำการปักเข็มเหล่านั้นลงไปหลายจุดแม้ว่านางจะไม่ฆ่าเขาแต่นางจะปล่อยเขาไปง่ายๆไม่ได้หรอก อูเหยาก็ก้มตัวลงและกดร่างเข้ากับเข็มให้พวกมันทะลุผ่านผิวหนังของเขาเข้าไปในลำคอ เลือดสีสดก็ไหลซึมออกมาย้อมมือของนางเป็นสีแดงๆทั้งๆที่เป็นเช่นนั้นแต่ในดวงตาของนางกลับไม่ปรากฏความหวาดหวั่นวิตกใดๆเลยแม้แต่น้อย ข้าผิดเองข้าไม่ควรรบกวนเจ้าเลยเจ้าอยากจะลงโทษข้าอย่างไรข้าก็แล้วแต่เจ้าเลย แม้ว่าเข็มสี่เข็มจะปักลงไปที่คอของเขาและเลือดสีแดงเข้มก็ยังคงไหลออกมาอยู่เขาก็ยังคงส่งยิ้มให้กับนางด้วยสีหน้าออดอ้อน วางมันลง อูเสือได้ตอบออกไปอย่างเย็นชาพร้อมกับที่อูเหยาถอนหายใจพลางวางไหสุรานั้นลงบนโต๊ะ อูเสียข้าผิดไปแล้วหากว่าเจ้าชอบมันเจ้าจะเก็บขยะนี้เอาไว้ดูเล่นก่อนก็ได้แต่จำเอาไว้ว่าห้ามดื่มมันเป็นอันขาดเหล้าองุ่นนี้มันมีฤทธิ์รุนแรงเป็นอย่างมากมันจะบาดคอเจ้าได้แล้วไว้ข้าจะหาสุราดีๆมาให้เจ้าภายในพรุ่งนี้ เขากล่าวออกมาอย่างนุ่มนวลพยายามที่จะหยอกนางที่กำลังโกรธและไม่สนใจแผลที่คอของตนเองเลยแม้แต่น้อย ข้าไม่ได้อยากได้อะไรทั้งนั้นอูเสวียทำเสียงขึ้นจมูก อูเหยาก็ไม่ได้ดันทุรังพูดต่อเมื่อเห็นว่านางยังคงไม่หายโกรธเขาจึงยกมือขึ้นแล้วกวักมือเรียกวัตถุสีดำที่ฟาดหน้าผากของเจ้าบัวน้อยกลับคืนมา ข้าก็เพียงแค่ล้อเล่นเท่านั้นไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายเขาเลยเขาเป็นหนึ่งภูตประจำตัวของเจ้านะข้าจะฆ่าเขาได้อย่างไรกัน อูเหยาพยายามที่จะง้อนางพร้อมกับส่งรอยยิ้มส่งเสน่ห์ไปให้ เจ้าบัวน้อยก็ค่อยๆลุกขึ้นมาอย่างงุนงงแรงฟาดที่หน้าผากนั้นเจ็บปวดราวกับวิญญาณของเขาจะแตกสลายได้ทุกเมื่อนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้รับประสบการณ์เช่นนี้ปกติแล้วการโจมตีของมนุษย์เพียงทำให้พลังวิญญาณของเขาอ่อนลงเท่านั้นซึ่งพวกภูตอย่างเขาไม่เคยรู้สึกเจ็บปวดจากการโจมตีของมนุษย์มาก่อนแต่ความเจ็บปวดนี้มันรุนแรงยิ่งนักในตอนนั้นเจ้าบัวน้อยก็จ้องมองไปยังอูเหยาด้วยความหวาดกลัวบุรุษลึกลับผู้นี้ช่างร้ายกาจยิ่งนัก เจ้ามานี่สิอูเหยากวักมือเรียกเจ้าบัวน้อย เจ้าบัวน้อยก็ยืนตัวแข็งทื่อด้วยความตื่นตระหนก เอ้ยข้าเพียงแค่หยอกเจ้านิดหน่อยเองไม่จำเป็นต้องกลัวไปอ้าวนี่สำหรับเจ้าถือเสียว่าเป็นค่าปลอบขวัญก็แล้วกัน อูเหยาก็โยนลูกประคำสีเขียวเข้มไปให้เจ้าบัวน้อยที่รับมันไว้ด้วยมืออันสั่นเทา พร้อมกับที่เขามองไปที่อูเสวียด้วยสายตาอันอ่อนโยน นี่เจ้ายังโกรธอยู่หรอ เจ้ามันน่ารำคาญ อูเสวียจ้องมองแล้วก็ตอบ เฮ้ย ทำไมถ้อยคำของเจ้าทำให้ข้าเจ็บปวดยิ่งนัก อูเหย่าตอบสนองไปด้วยน้ำเสียงอันปวดใจ พร้อมกับทำหน้านิ่วอยู่เล็กน้อย หากว่าเจ้าชอบความเจ็บปวด ข้ามีเข็มอยู่หนึ่งร้อยแปดเล่ม จะลองดูไหม นางกล่าว พลางจ้องมองไปยังเขาอย่างเยือกเย็น อูเหย่าก็หัวเราะออกมาเบาๆ พลางดึงมือของนางมาจรดจูบ หากว่ามันทำให้เจ้าพอใจ แม้จำนวนจะมากขึ้นอีกสิบเท่า ข้าก็เต็มใจ อูเสวียถึงกับขมวดคิ้วกับคำพูดของเขา นางเคยเห็นแต่ผู้คนที่สิ้นหวัง ไม่เคยเห็นผู้ใดมีความสุขในยามที่ตัวเองเจ็บปวดเช่นนี้มาก่อนเลย ข้าจะมีความสุขตราบเท่าที่เจ้าไม่รบกวนข้า นางตอบเขาไป หากว่าเขากล้าทำร้ายภูตประจำตัว และน้ำหยกทิพย์ของนางอีกครั้งแล้วก็ นางคงยิ่งกว่ายินดีที่จะใช้เข็มหนึ่งร้อยแปดเข็มเล่มนั้นทำร้ายเขา อูเหยาก็กล่าวออกมาพร้อมกับยิ้มอ่อน ข้าจะไม่รบกวนเจ้าแล้วทว่าข้าคงทนไม่ได้ หากต้องอยู่ห่างกับเจ้า อุ๊ย นางก็จ้องมองไปที่อูเหยาและไม่ได้พูดอะไรอีก ขณะที่ลุกขึ้นยืน ในครั้งนี้เขาไม่กล้าที่จะรั้งนางเอาไว้ และก็ยอมปล่อยนางไปโดยดี อูเสียก็กล่าวออกมาทันทีว่า ตัวของเจ้าเต็มไปด้วยกลิ่นเลือด เจ้าควรไปได้แล้ว อูเสียขมวดคิ้วกับมือที่เปื้อนเลือดของเขา รวมไปถึงกลิ่นเลือดสดๆที่อบอวลไปทั่วห้อง กลิ่นของเลือดนี้มันได้ผสมไปกับกลิ่นสุราและดอกบัว ซึ่งทำให้นางรู้สึกอึดอัด นางต้องการอาบน้ำและกำจัดกลิ่นที่น่าขยะแขยงที่ทำร้ายจมูกของนางให้หมดไปเดี๋ยวนี้ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่เจ็ดสิบเก้า อย่ามากวนใจข้า ตอนที่สามอูเหยาก็ลุกขึ้นยืนอย่างช่วยไม่ได้ พลางใช้สายตาเศร้าสร้อยจ้องมองไปที่อูเสวียที่กำลังเมินใส่เขาอยู่ เขาเอื้อมมือไปสัมผัสต้นคอของตนเอง แล้วเลือดสีแดงก่ำก็ไหลลงมาที่มือของเขาเป็นสาย ทว่าเขากลับไม่ได้ใส่ใจมันเลยแม้แต่น้อย ดูเหมือนว่ามันจะเป็นความผิดของข้าอีกแล้วสินะ ที่ทำให้เจ้าต้องมาได้กลิ่นที่น่าชังเช่นนี้ ถ้าอย่างนั้นข้าขอตัวก่อนก็แล้วกัน จากนั้นเขาก็เผยรอยยิ้มชอบกล และถอนหายใจออกมาแผ่วเบา แล้วก็หมุนตัวออกจากห้องของนางไปในทันที หลังจากที่ออกมาจากห้องของนางแล้ว รอยยิ้มของเขาก็ค่อยๆเลือนหายไป ขณะที่เขาแตะนิ้วลงไปบนลำคอของตนเอง แสงสีดำสลัวก็วาบขึ้น และเข็มทั้งสี่เล่มก็ค่อยๆเลื่อนออกมาจากลำคอของเขา และตกลงมาบนฝ่ามือ นายท่าน เงาดำร่างหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นในชั่วพริบตา จากนั้นร่างของชายผู้นั้นก็คุกเข่าลงที่ข้างกายของอูเหยา ท่านได้รับบาดเจ็บ เจ้าของเงาดำนั้นประหลาดใจ เมื่อกลิ่นเลือดมาจากนายเหนือหัวของเขา ในสถานที่แห่งนี้ มันผู้ใดกันที่กล้าลงมือสร้างบาดแผลให้กับนายเหนือหัวผู้ทรงเกียรติของเขา หืม บาดเจ็บ สิ่งนี้นับว่าเป็นบาดแผลด้วยหรือ เขามองไปยังเข็มเปื้อนเลือดสี่เล่มในมือ โดยที่ดวงตาของเขาไม่มีประกายสีดำหลงเหลืออยู่เลย พวกมันกลายเป็นสีม่วงเข้มทั้งหมด แต่เพราะสิ่งพวกนี้นั้นคือรอยฟันเล็กๆของเด็กสาว ดังนั้นเขาจึงไม่ถือโทษโกรธเคืองนาง เจ้าตามหาคนที่ข้าสั่งเจอหรือยัง อูเหยาถามด้วยน้ำเสียงเย็นชา ทุกอย่างถูกเตรียมการไว้เรียบร้อยแล้วขอรับ เออ แต่เฒ่าพวกนั้นอยากกักขังข้าเอาไว้ที่แห่งนี้อย่างนั้นหรือ พวกมันช่างรู้จักคิดฝันเฟื่องเสียจริง ไว้สักวันข้าจะกลับไปตอบแทนพวกมันอย่างสาสม ริมฝีปากของเขาก็โค้งขึ้น ขณะที่จ้องมองไปยังเข็มในมือที่สะท้อนประกายแสงวาววับในดวงตาของเขา เขาไม่เคยได้เจอกับการต่อต้าน หรือการต่อสู้ขัดขืนจากนางมาก่อนเลย แต่ในวันนี้นั้น เขากลับได้เห็นอารมณ์อื่นของนางนอกจากความเย็นชา และสีหน้าอันไร้อารมณ์ของนางในที่สุด ดวงตาของนาง แววตาของนางนั้น เป็นเหมือนสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้ มันมีค่าเสียยิ่งกว่าอัญมณีใดๆในโลกใบนี้เลย แน่นอนว่าเขาปรารถนาในดวงตาเหล่านั้น แต่ทว่าถ้าเขาพรากพวกมันไปจากนาง พวกมันก็คงจะไม่หลงเหลือความงามใดๆอีก ดวงตาคู่นั้นมันเกิดมาเพื่อนาง พวกมันเหมาะสมกับนางเป็นที่สุด และมีเพียงนางเท่านั้นที่สามารถดึงความงามของพวกมันออกมาได้ เจ้าพวกคนโง่งมเหล่านั้นจะเหมาะสมที่จะเป็นศัตรูของท่านได้อย่างไรกัน เงาร่างนั้นได้กระซิบถาม เสียงของเขาเต็มไปด้วยความเคารพยกย่องอย่างยิ่ง ปล่อยให้พวกมันหลงระเริงยินดีไปอีกสักนิดเถอะ มันจะได้น่าสนใจยิ่งขึ้น ในยามที่ข้าบดขยี้พวกมัน ยิ่งพวกมันปีนได้สูงเท่าไหร่ ยามที่ตกลงมาก็ย่อมเจ็บมากเท่านั้น อูเหยากล่าว พร้อมกับหรี่ดวงตาเย็นเยียบของเขาออกมา ขอรับ เงาดำก็ตอบรับอย่างหนักแน่น ในยามนี้ข้าจะอยู่ที่นี่ไปก่อน ถ้าเจ้ามีข้อความใดก็ให้ส่งตรงมาที่นี่ อูเหยาสั่ง ข้าน้อยรับบัญชา อ๋อ ใช่ มีอีกอย่างหนึ่ง อูเหยานึกอะไรออกมาได้พอดี พร้อมกับกล่าวเพิ่มว่า พรุ่งนี้เจ้าจงนำไหหยกจันทรากลับมาด้วย เงาดำนั้นก็รู้สึกประหลาดใจไปชั่วขณะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าเหตุใดนายเหนือหัวของเขาจึงสั่งให้นำสุรามา แต่เขาก็รีบตอบรับอย่างรวดเร็ว ขอรับนายท่าน น้ำหยกทิพย์อย่างนั้นหรือ อูเหยาก็หรี่ตาลง ไอสังหารพลางปรากฏขึ้นมารอบกายของเขา เขาไม่ได้รังเกียจที่จะบุกเข้าไปในพระราชวัง แล้วจัดการให้เจ้ารัชทายาทจอมจุนจ้านหายไปหรอกนะ เงาดำนั้นก็ยังคงคุกเข่าเงียบๆอยู่ที่ข้างกาย เขาไม่กล้าคิดหาความหมายเบื้องหลังคำพูดนั้นเลย ในใจก็รู้เพียงว่าเขาต้องทำในสิ่งที่ถูกสั่งเท่านั้น หลังจากสั่งเตรียมการเพิ่มเติมอีกเล็กน้อย เพียงครู่เดียว อูเหยาก็หมุนกายจากไป ส่วนทางด้านเงาดำเองก็ค่อยๆเลือนหายไปในความมืด และหายไปอย่างไร้ร่องรอย ในห้องของอูเสวีย นางกำลังทำหน้าบึ้งตึง พลางล้างและขัดมือของนางซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกระทั่งนางแน่ใจแล้วว่า มันไม่เหลือเค้าลางของกลิ่นเลือดอีกต่อไป นางจึงเดินกลับมาที่โต๊ะอีกครั้ง เจ้าบัวน้อยก็ยืนอยู่ตรงนั้นเงียบๆ เขามองไปยังลูกประคำสีเขียวเข้ม และกลิ้งมันไปมาระหว่างนิ้วของตนเอง ก่อนจะยกมันขึ้นส่องกับแสงจันทร์และมองพินิจมัน ยังเจ็บอยู่หรือไม่ อูเสียถามเจ้าบัวน้อยเสียงเรียบ เจ้าบัวน้อยก็รู้สึกประหลาดใจขึ้นมาชั่ววูบ เขาเงยหน้าขึ้นมาและลูบหน้าผากน้อยๆของตนเอง มันไม่เจ็บแล้วขอรับ พร้อมกับที่ใบหน้าสีชมพูกุหลาบของเขา ก็ประดับขึ้นมาด้วยรอยยิ้มอันแสนหวาน โดยก่อนหน้านี้ ในยามที่อูเหยาเรียกคืนเจ้าวัตถุสีดำนั้นกลับไป ความเจ็บปวดทั้งหลายก็หายไปในทันที โดยไม่เหลือความรู้สึกไม่สบายตกค้างเลยแม้แต่น้อย นั่นจึงทำให้เจ้าบัวน้อยเริ่มสงสัยในตนเองแล้วว่า เขาเพิ่งจะถูกมนุษย์ทำให้บาดเจ็บจริงๆนะหรอ